รู้เท่าทันเศรษฐกิจเกาะติดการเมืองเรื่องใกล้ตัว ติดตามเรื่องเด่นเปิดประเด็นสำคัญ ในรายการพินิจเศรษฐกิจการเมือง วันอังคารดำเนินรายการโดยประวินมัยบ่ายคล้อย
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ วันนี้เราคุยกันกับนักวิชาการอาวุโส นโยบายเศรษฐกิจส่วนรวมและเศรษฐศาสตร์ประยุกต์ TDRI ดร.นณริฏ พิศลยบุตรนะคะ ถึงเรื่องของการแก้สมการเศรษฐกิจ รับโควิดระลอก 3 ด้วยเงินกู้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าสถานะการคลังของไทยเป็นอย่างไร และการจัดการควรจะเป็นอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.นณริฏคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะ เรียนถามถึงเรื่องที่รัฐบาลเพิ่งจะเคาะนโยบายเยียวยาเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ การมีนโยบายเยียวยามีมาตรการออกมาในเวลานี้เนี่ย เท่าที่ประเมินคิดว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆ
ค่ะ
ก็คือยังมองว่ามีการอัดฉีดที่น้อยไป นะครับแต่ก็แน่นอนว่าเนื่องจากตอนนี้เป็นแผนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คำว่าเป็นแผนก็คือภาครัฐอาจจะลองใช้ก่อน 2 สัปดาห์ 1 เดือน เพื่อที่จะ ลองดูว่าสถานการณ์เป็นยังไง แล้วอาจจะมีการอัดฉีดเพิ่มเติมนะครับ แต่การคอมเมนต์ครั้งนี้เลยต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตามแผนปัจจุบันผมยังมองว่าน้อยไปพอสมควรนะครับ ขออนุญาตให้เหตุผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประการแรกก็คือเราต้องเปรียบเทียบ ถึงสถานการณ์นะครับ การแพร่ระบาดแล้วเราจะพบว่าเวฟ3นะครับ หรือการแพร่ระบาดระลอกใหม่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษายนเนี่ย มีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ที่เพิ่มขึ้นสูงมากจำนวนผู้เสียชีวิตก็เยอะอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ มาตรการที่ภาครัฐนะครับ ถึงแม้ภาครัฐจะบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ล็อกดาวน์นะ แต่ก็มีการจำกัดปิดเวลาทำการพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปสำรวจดูตลาดนะครับ ไปเดินดูตามห้างร้านต่างๆ ร้านอาหารต่างๆ เราจะพบว่าปริมาณคนที่ออกมาเนี่ยน้อยลงอย่างน่าใจหายจริงๆ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนเวฟแรกนะครับ เวฟแรกก็คือในช่วงเมษายนปีที่แล้วที่มีการระบาดรอบแรกเนี่ย ภาครัฐล็อกดาวน์หนักจริง แต่ว่าเศรษฐกิจเงียบแค่เดือนเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเงียบในลักษณะที่ว่ายังไม่รู้อนาคตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการเนี่ยที่อัดฉีดนะครับ
อืม
ควรจะไม่น้อยกว่าเวฟแรกที่อัดฉีดไปนะครับถ้าจำกันได้นะครับ
ค่ะ
เรากลับไปดูเวฟแรกเนี่ยภาครัฐมีการอัดฉีดค่อนข้างเยอะนะครับ มีการเตรียมเงิน มากถึง1ล้านล้านบาทในการอัดฉีด มีการเตรียมซอฟท์โลนมากถึง5แสนล้านนะครับในการอัดฉีดนะครับ ผมมองว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปัจจุบันแล้วเนี่ยแพ็กเกจปัจจุบันที่ภาครัฐให้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณระดับ 2-3 แสนล้านเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไซส์ของการอัดฉีดน้อยกว่ามากนะครับ
อา
อีกตัวที่หนึ่งก็คือเราต้องลงไปดูลึกถึงไส้ในด้วยนะครับ ว่าเวลาเราดูไส้ในเราจะพบว่าเวฟ3เนี่ย สิ่งที่ภาครัฐทำอาจจะยังไม่ได้สะท้อนถึงสถานการณ์นะครับเช่นภาครัฐจะมีการพยายามที่จะวางเงินไว้อัดฉีดให้กับการที่คนจะออกไปใช้ e-voucher ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับเงินตรงนี้ผมคิดว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็จะลงไปไม่ถึงรากฐานไม่ลงไปถึงพวกหาเช้ากินค่ำเพียงพอครับ
อืมค่ะตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะลงรายละเอียดมาถึงโควิดระลอกนี้เนี่ยค่ะดูนโยบายต่างๆที่ผ่านมากับนโยบายที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยประเมินหน่อยค่ะว่าอันไหนที่คิดว่าได้ประโยชน์มากอันไหนที่คิดว่าได้ประโยชน์น้อยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ คือถ้าเรามองกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบนะครับในเวฟ 3ปัจจุบันนะครับโดยมากผมคิดว่าจะมีอยู่2กลุ่มหลักนะครับกลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มพวก
ค่ะ อืม
คนที่หาเช้ากินค่ำนะครับคนที่ทำงาน
ค่ะ
ต่างๆคนที่สนับสนุนเช่น ตอนนี้บริษัทมีการกำหนดให้ work from home กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นร้านค้าร้านรวงต่างๆที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบนะครับแรงงานนะครับได้รับผลกระทบนะครับตรงนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่ม SME ธุรกิจรายเล็กนะครับโดยทั่วไปเนี่ยธุรกิจรายเล็กเนี่ยมักจะมี เงินออมสำรองจ่ายเนี่ยอย่างมากก็ 3-6 เดือนนะครับแต่ถ้าเรามาดูการลากยาวของวิกฤตนะครับ
ค่ะ
SME บางรายเนี่ยอาจจะยังไม่ฟื้นตั้งแต่โดนวิกฤตรอบที่1และรอบที่2เข้ามาโจมตีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย2กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มแรงงานนอกระบบแรงงานที่อยู่ในระบบที่เป็นคนหาเช้ากินค่ำรวมทั้ง SME เนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากนะครับเพราะฉะนั้น นโยบายของภาครัฐที่เหมาะสมนะครับจึงควรเป็นมาตรการที่เข้าไปช่วยคนกลุ่มนี้นะครับทีนี้ถ้าเราสแกนดูเราก็จะพบว่าสิ่งที่ภาครัฐออกมารอบนี้ที่ช่วยเหลือเยอะๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการกำหนดนะครับผมจำชื่อโครงการไม่ได้นะฮะแต่ว่าเป็นโครงการที่กำหนดให้
อืมค่ะ
กลุ่มของ แรงงานนอกระบบ30กว่าล้านคนนะครับและกลุ่มในระบบที่ มีรายได้น้อยกว่า 15,000 บาทนะครับแล้วก็ไม่มี เงินฝากเงินออมถึง 500,000 บาทเนี่ยนะครับซึ่งรวมกันแล้วประมาณสัก40กว่าล้านคนเนี่ยจะได้เงินสัปดาห์ละ 1,000 เป็นเวลา2สัปดาห์นะครับทีนี้ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าเหมาะสมแต่ว่าแน่นอนว่า ผมยังมองว่าน้อยไปหน่อยนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ในส่วนที่ผมคิดว่าอาจจะเหมาะสมอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการลดค่าน้ำค่าไฟนะครับแน่นอนว่าการที่ภาครัฐเนี่ยกำหนดให้ มีคนมีการ work from home เนี่ยค่าน้ำค่าไฟก็ต้องเพิ่มสูงขึ้นนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตรงนี้ผมคิดว่าก็เป็นมาตรการที่ค่อนข้างเหมาะสม นะครับในขณะที่มาตรการที่ผมอาจจะเห็นด้วยน้อยกว่าก็คือเรื่องของลักษณะของ e-voucher นะครับคือถ้าเราลองไปดูไส้ในเราก็จะพบว่าภาครัฐพยายามที่จะกระตุ้นให้คนมีกำลังจับจ่ายใช้สอยนั่นแหละเอาไปซื้อของนะครับแต่อย่างเหมือนอย่างที่ผมพยายามคอมเมนต์นะครับว่าโครงการในลักษณะนี้เนี่ยมักจะไม่ได้เกิดการกระตุ้นจริงนะครับหรือแม้แต่ทั้งกระตุ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดการคิดในอุปสงค์นะครับทีนี้ผมอธิบายทีละตัวนะครับตัวแรกที่ทำให้ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมก็คือสมมุติว่า
ค่ะ
โดยทั่วไปอยู่แล้วเนี่ยคนที่มีฐานะเขาก็มีการใช้จ่าย ใช้สอยต่อรายเดือนสูงอยู่แล้วนะครับ
อืม
เช่นถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเดือนแสนสองแสนสามแสนเนี่ยการที่คุณจะใช้เดือนหนึ่ง50,000 บาทเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะฉะนั้น เงิน 50,000 บาทที่ใช้ต่อเดือนอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ใช่ไหมครับเขาแค่ขอใบเสร็จก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เอามาเข้าโครงการกับภาครัฐแล้วก็เหมือนกับเขาเสมือนได้เงินฟรีๆนะครับไม่ค่อยได้เกิดการกระตุ้นระลอกใหม่นะอันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้โครงการลักษณะของการกระตุ้นรายจ่ายอย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยได้ผลนะครับมักจะเป็นเงินเดิมนะครับในมิติที่2นะครับเราเคยเจอกรณีของรถคันแรกมาแล้วนะครับก็คือ
อืม
เวลาที่ภาครัฐออกมาตรการกระตุ้นนะครับมันเกิด กำลังซื้อเยอะจริงๆนะครับแต่นะครับลองคิดดูว่าเวลาเราซื้อรถเราซื้อบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนที่เก็งกำไรนะครับเราคงไม่ได้อยากที่จะมีบ้านหลายหลังมาก
ค่ะ
ไม่มีรถหลายหลังมากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเงินต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เงินใหม่แต่มันเป็นแค่เงินอนาคตบางคนเนี่ยพยายามที่จะซื้อรถในอนาคตอยู่แล้วนะครับบางคนพยายามที่จะซื้อบ้านในอนาคตอยู่แล้วแต่เห็นภาครัฐแจกแคมเปญตอนนี้นะก็เลยมาเปลี่ยนย้ายเวลามาตอนนี้เองเพราะฉะนั้นผลที่ตามมามันคืออะไรมันคือทำให้ยอดขายของบริษัทอาจจะเยอะขึ้นตอนนี้นะครับแต่พอเวลาไปปีหน้าเนี่ยไอ้คนที่เคยจะซื้อปีหน้ามันซื้อไปแล้วตอนนี้มันก็ไม่ได้ซื้อเพราะฉะนั้นเขาก็จะเกิดปัญหาอุปสงค์ที่ลดลงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นโครงการลักษณะของการกระตุ้นรายจ่าย e-voucher เนี่ยผมมองว่าหนึ่งก็คือมันไม่ได้ลงไปที่รากหญ้านะครับกับสองก็คือมันมักจะไม่ได้มีเงินใหม่มีหลุดรั่วอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมจึงไม่ค่อยเห็นด้วยครับ
อืมค่ะอันนี้คือความเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของการใช้เม็ดเงินจากมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ออกมาแล้วก็กำลังจะออกมานะคะแต่ละมาตรการนี่ก็ต้องคำนึงถึงกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอย่างที่อาจารย์บอกกลุ่มคนหาเช้ากินค่ำแล้วก็กลุ่ม SME เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบต้องการเม็ดเงินในการช่วยเหลือที่ตรงจุดด้วยนะคะกับอีกเรื่องนึงที่พูดถึงเรื่องของเงินที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยค่ะที่บอกว่ายังไม่พอเนี่ยเท่าที่ประเมินคิดว่ารัฐบาลจะต้องอัดฉีดงบอีกสักเท่าไหร่ที่จะเยียวยาโควิดรอบนี้นะคะ
ครับประการแรกนะครับ จำนวนเม็ดเงินที่ต้องการเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยมันสิ้นสุดเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับตอนนี้มันมีอยู่แค่2วิธีที่ทำให้การระบาดสิ้นสุดอย่างรวดเร็วอย่างแรกก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนอยู่บ้านมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้ต้องการใช้เงินการอัดฉีดเงินแน่นอนกับ2 ก็คือการซื้อวัคซีนแล้วก็รีบฉีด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 ให้รวดเร็วกว่านี้นะครับให้ถึงเป้านะครับถ้าดูแผนวัคซีนของภาครัฐนะครับเราก็น่าจะพอติ้งต่างได้นะครับว่า
ค่ะ อืม
ถ้าจะเกิดการฉีดจำนวนมากและถ้าการฉีดวัคซีนเป็นไปตามที่ภาครัฐวางแผนเนี่ยอย่างน้อยก็คงต้องใช้เวลาอย่างน้อยสัก 4-6 เดือนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าภาครัฐมีการควบคุมการระบาดจริงจังก็แปลว่าภาครัฐควรจะอัดฉีดให้ประชาชนอยู่บ้านมากที่สุดใช่ไหมครับในช่วง 4-6 เดือนนี้จนกระทั่งเราฉีดวัคซีนไปจนครบนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนเงินที่ต้องอัดฉีดแน่นอนว่าเรารู้เวลาแล้วว่าต้องใช้ 4-6 เดือนนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมาแกะต่อว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมันควรจะอัดฉีดสักเท่าไหร่นะครับผมเห็นด้วยกับภาครัฐนะครับว่าการอัดฉีดถ้าอัดฉีดที่รากหญ้าเนี่ยนะครับเราให้รากหญ้าก็ออกไปซื้อของนะมันก็จะช่วย SME ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะชอบโครงการลักษณะที่ว่าอัดฉีดกับรากหญ้านะครับถ้าเราดูจำนวนคนรากหญ้าที่ภาครัฐควรอัดฉีดนะผมเห็นด้วยว่าการที่ภาครัฐตั้งเป้าไว้ที่กลุ่มแรงงานนอกระบบ30ล้านคนนะครับและกลุ่มของในระบบก็คือแรงงานที่ หยุดทำงานกับบริษัทแต่เงินเดือนน้อยกว่า 15,000 นะครับอีกประมาณสัก9ล้านคนนะครับถ้ารวมกับกลุ่มเปราะบางอีกพอสมควรเช่นพวกผู้สูงอายุต่างๆนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ40กว่าล้านคนนะครับ ทีนี้เราได้จำนวนคนแล้วนะครับก็เหลืออีกตัวเดียวก็คือเราจะช่วยเท่าไหร่นะครับซึ่งในส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราตีว่าแรงงานมีรายได้ประมาณ300บาทต่อวันใช่ไหมครับทำงาน26วันก็แล้วอย่างน้อยเขาต้องมีเงินเดือนประมาณสัก
อืมค่ะ
8,000 บาทถ้าภาครัฐช่วยประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 บาทเนี่ยอย่างน้อยครึ่งนึงเนี่ยนะครับแล้วอีกครึ่งนึงให้เขาพยายามหาเองเนี่ยก็จะช่วยลดให้เขาไม่ออกจากบ้านได้เยอะนะครับช่วยสถานการณ์เขาได้ดีพอสมควรแล้วก็ไม่ใช้งบประมาณมากเกินไปนะครับถ้าตีสักประมาณ 3,000 บาท 3,500 บาทอย่างที่ภาครัฐเคยให้มาก่อนนะครับคูณ40ล้านคนก็จะประมาณสัก 140,000 ล้านนะครับเมื่อรวมกับเวลา4เดือนนะครับก็แปลว่าภาครัฐควรจะต้องใช้ประมาณสัก 500,000 ล้านครับในการอัดฉีดครับ
อืมค่ะตรงนี้ก็เป็นจำนวนเงินที่อาจจะเรียกว่าเป็นการประมาณการตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็บอกไว้แล้วว่าจริงๆปี64เนี่ยก็มีงบอยู่จำนวนนี้ที่สามารถใช้ได้แล้วก็ถ้า โควิด -19 ระลอกใหม่ยังไม่สิ้นสุดก็จะมีการไปกู้เพิ่มเป็นออกพรบกู้เงินเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มในปีต่อๆไปได้แล้วก็มีแนวทางสำหรับกลุ่มต่างๆที่รัฐบาลออกมาทางอาจารย์ก็ให้ข้อเสนอแนะแล้วว่ายังมีเรื่องของการคิดสำหรับคนกลุ่มต่างๆที่อาจจะตกหล่นหรือว่าต้องการได้รับความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดเนี่ยนะคะคิดว่ายังมีช่องโหว่ตรงไหนหรือว่ามีข้อจำกัดตรงไหนในการใช้งบประมาณที่จะเยียวยาอีกไหมคะ
คือผมเมื่อกี้ทางท่านพูดมาเรื่องของกลุ่มเปราะบางเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับคือโดยทั่วไปแล้วเวลาเราเกิดวิกฤตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีคนประชากรกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบรุนแรงกว่านะครับเพราะเขามีความเปราะบางต่อวิกฤตอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนแรกเขาก็ลำบากเขาก็อยู่อย่าง เรียกว่าอยู่บนเส้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาครัฐสามารถที่จะกันส่วนหนึ่งไปช่วยเขาได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมพูดถึงคนกลุ่มไหนนะครับผมพูดถึงเด็กในครอบครัวยากจนนะครับเรารู้ว่ามีอย่างน้อยเกือบ 300,000 คนนะครับที่เป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวยากจนท้ายที่สุดเนี่ยบางคนต้องออกจากโรงเรียนกลางคันนะครับเพราะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้บางคนไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้แย่ที่สุดคือบางคนพ่อแม่ไม่มีฐานะจนกระทั่งเด็กต้องพึ่งพาอาหารกลางวันที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเราเห็นเด็กกลุ่มนี้
ค่ะ
น่าจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากโควิดนะนี่เป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มแรงงานที่ตกงานซ้ำซ้อนนะครับสถิติของการว่างงานพบว่าจำนวนคนตกงานนะกระโดดจากประมาณ 3-4 แสนล้าน 3-4 แสนคนในช่วงปกตินะกระโดดมาเป็น 700,000 คน นะครับตรงนี้เองเราจะเห็นว่าจำนวนคนตกงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาต้องดูแลครอบครัวต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดวิกฤตของคนกลุ่มนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับผู้สูงอายุคนพิการนะกลุ่มต่างๆเหล่านี้เป็นกลุ่มที่เวลาที่ธุรกิจอยากจะ lay off เนี่ยก็ lay off ก่อนนะครับผู้สูงอายุบางคนต้องพึ่งพาเงินจากครอบครัวพอครอบครัวได้รับผลกระทบใช่ไหมครับผู้สูงอายุก็จะได้รับผลกระทบมากกว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ส่งเงินให้ผู้สูงอายุตรงนี้เองเป็นตัวอย่างของคนกลุ่มเปราะบางที่มีอยู่ตามจุดต่างๆนะครับที่ถ้าภาครัฐสามารถที่จะเข้ามาช่วยอุดหนุนเพิ่มเติมได้จะเป็นสิ่งที่ดีนะจริงๆภาครัฐก็ได้มีความพยายามในการ
อืม
address ตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าวางแผนมันเนี่ย ยังจะไปเน้นแจกเดือนมิถุนายนกรกฎาคมยังอยู่ห่างออกไปทั้งๆที่ผมมองว่ากลุ่มนี้กลับเป็น urgent ที่ควรจะเข้ามาดูแลก่อนครับ
ค่ะดังนั้นข้อเสนอก็คือว่ากลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางทางสังคมกลุ่มนี้เนี่ยควรจะได้รับความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะเด็กในครอบครัวยากจนกลุ่มแรงงานที่ตกงานซ้ำซ้อนผู้สูงอายุคนพิการอยากให้ความช่วยเหลือชัดเจนแล้วก็เร่งด่วนเร็วที่สุดด้วยนะคะเรื่องของการใช้เงินกู้เรื่องการกู้เพิ่มในอนาคตไปจนถึงเรื่องของสถานะการคลังของทางรัฐบาลเนี่ยค่ะอาจารย์มีความเป็นห่วงตรงไหนไหมคะว่าสถานะการคลังของรัฐบาลเนี่ยจะ
ครับ
ง่อนแง่นไหมหรือว่าจะมีเงินพอไหมที่จะมาช่วยเยียวยานะคะ
ครับ ผมต้องตอบว่า อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะให้ดูอย่างห่างๆอย่างห่วงๆไอเดียก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าเราเป็นประเทศที่มี
ค่ะ อืม
เสถียรภาพทางด้านการคลังค่อนข้างดี
ค่ะอืม
นะครับ เรามีหนี้สาธารณะต่อ GDP ตัวนี้มันเป็นตัวที่สะท้อนถึงสถานะทางการคลังนะฮะ
ค่ะ
เราอยู่ที่ประมาณสัก 56-57% ปีนี้นะฮะ
อืม
เมื่อเทียบกับ GDP ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเขาบอกว่าประมาณ60% เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่อาจจะดูวิกฤตนะแต่ว่า 57 ก็แปลว่าเรายังมีช่องว่างอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงสถานะปัจจุบันเนี่ยผมยังถือว่ามีหลายเหตุเขาเรียกว่า มันมีหลายเหตุผลที่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงสูงกว่าปกตินะไม่ว่าจะเป็น GDP เราที่ชะลอตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องกู้หนี้มาโปะซึ่งท้ายสุดมันสอดคล้องกับหลักวิชาการนะครับแต่สิ่งที่ผมห่วงๆนะอันนี้ก็คือการมองภาพไม่ควรจะมองภาพที่สวยหรูจนเกินไปนะครับแน่นอนว่าเมื่อ GDP เรากลับมาเติบโตขึ้นได้เนี่ยไอ้ตัวหนี้สัดส่วน 57% เนี่ยมันก็จะลดลงตามหลักคณิตศาสตร์เพราะว่าตัวฐานมันเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับปัจจัยที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนในการคลังในอนาคตเนี่ยก็คือว่าเงินที่ภาครัฐเอาไปฟื้นฟูนะครับแผนที่ภาครัฐพยายามจะสร้างนะครับตัว GDP ให้เติบโตขึ้นในระยะยาวเนี่ยมันมั่นคงขนาดไหนนะครับอย่างเช่นรัฐบาลพยายามจะขายของว่าเราพยายามจะมีรถไฟความเร็วสูงตอนนี้มันสร้างไปถึงไหนแล้วภาครัฐพยายามที่จะหาฐานเศรษฐกิจใหม่นอกจาก EEC นะครับรวมทั้งการดัน EEC ด้วยเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว Connectivity ที่เราบอกว่าเราจะไปค้าขายกับต่างชาตินะครับเราจะเชื่อม AEC ทางบกนะครับมันไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้รถไฟจากจีนนะครับที่คุนหมิงเนี่ยมันวิ่งมาจนถึงเวียงจันทร์แล้วนะครับคำถามคือตอนนี้เราพร้อมหรือยังที่เราจะขายกับเขานะครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยมันจึงขึ้นกับว่านะครับการที่ภาครัฐจะ สร้างการลงทุนสร้างฐานเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยมัน valid ขนาดไหนที่จะสร้าง GDP ให้โตขึ้นในระยะยาวครับ
อืมค่ะตรงนี้นี่ก็เป็นประเด็นสำคัญนะคะที่ภาครัฐเนี่ยคงจะต้องไปดูเรื่องของการประเมินสถานการณ์แล้วก็สถานะการคลังแล้วก็การวางแผนในการจัดการงบที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะสุดท้ายค่ะอาจารย์มีข้อเสนอแนะอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งบกับการฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกนี้นะคะ
ครับผมขออนุญาตข้ามไปในเรื่องของมิติทางเศรษฐกิจแต่ไปพูดในเรื่องของคีย์หลักคือเรื่องของมิติทางด้านสุขภาพนะครับ
ค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเราจะออกจากวิกฤตตรงนี้ได้เนี่ยแปลว่าเราจะต้อง มีการฉีดวัคซีน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเงินส่วนหนึ่งที่ภาครัฐควรจะต้องใช้และผมคิดว่าเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุดนะครับคือการหาวัคซีนที่ดีที่สุด
อืม ค่ะ
มาฉีดให้คนเยอะที่สุด
อืม
ผมประมาณการตัวเลขเมื่อกี้ให้ฟังนะครับว่าถ้าเราต้องอัดฉีดให้คนรอวัคซีนเนี่ยใช้ถึง
ค่ะ
500,000 ล้านใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้นะครับเราทำแบบประเทศอิสราเอลเรายอมจ่าย
ค่ะ
2,000 บาทต่อโดสนะ 1,000 บาทต่อโดส
อืม
2,000 บาทเพื่อให้ครอบคลุมซื้อไฟเซอร์เข้ามาฉีด70 ล้านคนนะครับใช้เงินเพียงแค่ 140,000 ล้าน
ค่ะ
ตรงนี้เองเป็นหัวใจสำคัญนะครับภาครัฐคิดได้เมื่อไหร่ภาครัฐต้องรีบปรับขบวนนะครับอย่าให้ การเขียมในเรื่องของวัคซีนมาแล้วท้ายสุดต้องมาจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกอัดฉีดแล้วอัดฉีดเล่าไม่จบสักทีนะครับส่วนที่2นะครับคือผมเห็นใจคนหาเช้ากินค่ำ นะครับที่ท้ายที่สุดแล้วภาครัฐอัดฉีดน้อยบ้างทำให้เขาก็ต้องออกมาทำงานออกมาเสี่ยงนะครับอยากให้ภาครัฐเร่งฉีดคนกลุ่มนี้มากนะครับเอาวัคซีนดีๆมาฉีดนะครับให้เร็วที่สุดนะครับอย่าไปเน้นการลงทะเบียนเป็น formality มากนะครับทำยังไงก็ได้ให้เปิดฉีดแบบทุกพื้นที่ตามเซเว่นตามห้างตามบริษัทเลยได้ไหมนะครับฉีดให้เยอะที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับไม่ต้องมีพิธีการอันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยประเทศได้มากครับ
ค่ะก็สัมพันธ์กับเรื่องของมิติเศรษฐกิจด้วยนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับคนไทยให้ทั่วถึงมากที่สุดก็จะไปช่วยถึงเรื่องของความมั่นใจแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวตามมาวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดร.นณริฏ พิศลยบุตรนะคะนักวิชาการอาวุโสนโยบายเศรษฐกิจส่วนรวมและเศรษฐศาสตร์ประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องของการมองถึงนโยบายทางเศรษฐกิจสมการทางเศรษฐกิจกับโควิดระลอก3ด้วยเงินกู้แล้วก็มาตรการเร่งด่วนมาตรการระยะต่อไปที่รัฐบาลได้มีการเยียวยาผลกระทบกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รอบนี้นะคะถ้าจะสรุปค่ะคุณผู้ฟังก็คือเมื่อ วันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะครม.ก็มีการเคาะถึงมาตรการที่จะออกมารวมกับมาตรการเดิมเนี่ยนะคะก็จะมีมาตรการเร่งด่วนวงเงิน 85,500 ล้านบาทก็จะมีโครงการเราชนะจะครอบคลุมประชาชนประมาณ 32 ล้าน9แสนคนนะคะก็เพิ่มวงเงิน 2,000 บาทรวมเป็น 67,000 ล้านบาทให้ใช้จ่ายถึง 30 มิถุนายนปี 64 มีโครงการม.33 เรารักกัน อีกประมาณ 9 ล้าน2แสนคนเพิ่มวงเงินอีก 2,000 บาทนะคะรวมเป็น 18,500 ล้านบาทใช้จ่ายได้ถึง 30 มิถุนายนนี้แล้วก็มีมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจค่ะโครงการคนละครึ่งเฟส 3 31 ล้านคนให้คนละ 3,000 บาทอันนี้เดี๋ยวรอกำหนดการใช้จ่ายก่อนนะคะแล้วก็มีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ 4 ล้านคนอันนี้คือที่เป็น e-voucher สูงสุด 7,000 บาทให้ใช้จ่ายในช่วงสิงหาคมถึงธันวาคมปี 64 นะคะขณะเดียวกันค่ะก็จะมีมาตรการระยะถัดไปก็คือใช้วงเงินประมาณ 140,000 ล้านบาทกับมาตรการลดค่าครองชีพเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทต่อคนก็จะครอบคลุมกับประชากรประมาณ 13 ล้าน6แสนคนนะคะระยะเวลาคือกรกฎาคมถึงธันวาคมมีการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอีก 200 บาทต่อคน รวมกลุ่มนี้เนี่ยประมาณ 2,500,000 คน ระยะเวลากรกฎาคมถึงธันวาคมปีนี้นะคะ แล้วก็จะมีแผนของการใช้งบประมาณก็คือ ในงบประมาณเยียวยาโควิด -19 เนี่ยค่ะวงเงิน 300,000 ล้านบาทจะแบ่งเป็นพรก.เงินกู้ 240,000 ล้านอันนี้เนี่ยต้องใช้ให้จบใน 30 กันยายนนี้กับพรบงบประมาณปี 64 ที่เป็นงบกลางฉุกเฉินอีก 60,000 ล้านบาทนะคะแล้วก็ยังมีแผนของการใช้เงินงบประมาณปี 65 ดังนั้นปี 65 เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะจะมีงบกลางฉุกเฉินอีกประมาณ 89,000 ล้านบาทก็มีทุนสำรองของกระทรวงการคลัง 50,000 ล้านบาทซึ่งจะมีการออกพรบโอนงบประมาณแล้วก็การพิจารณาออกพรก.กู้เงินเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้คือภาพใหญ่ของมาตรการที่ออกมาสำหรับงบประมาณที่จะเยียวยาโควิด -19 ระลอกใหม่นี้นะคะก็เป็นเรื่องของ มาตรการเศรษฐกิจแต่ขณะเดียวกันที่เมื่อสักครู่ทางดร.นณริฏ พิศลยบุตรได้พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือมิติด้านสุขภาพที่จะสัมพันธ์กับเรื่องของเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวนั่นคือวัคซีนที่จะต้องเร่งนำเข้ามาแล้วก็ต้องเร่งฉีดให้กับคนไทยให้ได้ทั่วถึงครอบคลุมแล้วก็เร็วที่สุดนะคะจะเป็นตัวแปรสำคัญเลยที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยได้ฟื้นตัวได้เร็วหรือไม่เป็นไปตามแผนหรือไม่นะคะก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับพินิจเศรษฐกิจการเมืองค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ